ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณอันครับ คุณอันเล่าว่า ย้อนไปเมื่อสมัยที่ผมเรียนจบชั้นปวชใหม่ๆด้วยความที่ฐานะทางบ้านของผมไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่เรียนจบ ผมยิ่งต้องออกหางานทำทันที เพื่อให้มีรายได้มาช่วยเหลือจุนเจือทางบ้าน ในช่วงที่ผมกำลังหางานอยู่นั้น ป้าผมก็โทรมาบอกแม่ว่า ที่โรงงานที่ป้าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่นั้น เขารับสมัครพนักงานอยู่พอดี ผมจึงนั่งรถไฟจากบ้านไปหาป้าที่จังหวัดชัยภูมิ ผมเดินทางไปถึงสถานีรถไฟประจำอำเภอแห่งหนึ่งในช่วงกลางดึก ผมอยากให้จินตนาการถึงบรรยากาศภายในสถานีรถไฟประจำอำเภอขนาดเล็ก ในช่วงเวลาดึกสงัด แสงไฟจากศาลาพักผู้โดยสารที่ไม่สว่างมาก อากาศโดยรอบที่เย็นเยือก ไม่มีวี่แววของรถรับจ้าง หรือแม้แต่ยานพาหนะที่สัญจรผ่านไปมา และผมเป็นผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่ลงสถานีนี้ ทันทีที่ผมลงจากตู้โดยสารรถไฟ สุนัขสองตัวที่นอนอยู่ใกล้ๆกับประตูสำนักงานของนายสถานี เหมือนทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าหน้าสำนักงาน มันก็พร้อมใจกันหอนขึ้น ผมไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าแปลกใจกับเสียงเห่าหอนของสุนัขสองตัวนี้เลย เพราะบ้านที่ผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่นั้น อยู่ในชุมชนที่เรียกว่าชุมชนทางรถไฟ ดังนั้นแค่มีเสียงรถไฟวิ่งผ่านโดยไม่ต้องเปิดสัญญาณบูดของรถไฟ เจ้าพวกสุนัขที่อยู่แถวนั้นต่างก็พากันส่งเสียงเห่าหอนกันให้เกลียว ซึ่งผมเองก็เคยถามแม่เรื่องหมาหอน แต่แม่ตอบกลับมาเพียงสั้นๆว่า หมามันรำคาญเสียงรถไฟมันจึงหอน และหลังจากที่ผมลงรถไฟแล้ว นายสถานีก็ให้สัญญาณรถไฟไปต่อ แล้วนายสถานีก็เดินตรงเข้ามาหาผม เขาเป็นชายอายุราวห้าสิบกว่าปี ดูหน้าตาท่าทางเป็นคนใจดี แกเดินเข้ามาทักทายผม แล้วถามผมว่ามาจากไหน จะไปที่ไหน แล้วจะไปยังไง ผมก็ตอบคำถามที่แกถามผมในทุกข้อ แล้วแกก็ถามต่อว่า จะให้นั่งคอยป้าเป็นเพื่อนไหม ผมจึงตอบปฏิเสธไปด้วยความเกรงใจ แต่ก่อนที่แกจะเดินกลับเข้าห้องสำนักงานไป แกก็ถามผมว่า ผมกลัวผีหรือเปล่า ผมจึงหัวเราะและตอบไปว่า ผีไม่มีจริงหรอกครับลุง ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเจอเลย แต่ถ้าได้เจอนะ ผมก็จะขอหวยเลยด้วย แล้วผมก็หัวเราะ นายสถานีส่งยิ้มแทนการสนทนาโต้ตอบกับผม ที่ผมตอบแกไปแบบนั้นก็เพราะว่า ผมเป็นคนไม่กลัวผี ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่าผีหน้าตาเป็นยังไง ผมไปหากบหาปลาตอนคืนก็บ่อย เดินกลับเข้าบ้านตอนค่ำมืดดึกดื่นหลังจากไปดูลิเก ดูหนังกลางแปลง แต่ก็ไม่เคยเจออะไร จึงไม่แปลกที่ผมจะไม่กลัวผี ผมนั่งรอป้ามารับอยู่สักพักก็ยังไม่เห็นวี่แววป้าจะมา ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเสียงเหมือนคนเดินเหยียบหินบนรางรถไฟ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมจึงสอดส่องสายตาผมมองไปตามรางรถไฟ ผมเห็นเงาจะคุ่มจะคุ่มในความมืดกำลังเคลื่อนตรงเข้ามาในศาลาพักผู้โดยสาร ร่างนั้นค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าเป็นชายอายุน่าจะราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สิ่งที่ผมจำได้ติดตาก็คือ หลังที่ค่อมโก่งจนเห็นเป็นรอยของกระดูกสันหลังที่โค้งงอ ชายคนนั้นกำลังเดินมาตามรางรถไฟ แล้วมาหยุดอยู่บริเวณด้านหลังผม ผมเห็นว่าเป็นคนรูปร่างไม่ปกติ ผมจึงเดินเข้าไปหาเพื่อที่จะช่วยพยุงแกขึ้นมานั่งในศาลาพักผู้โดยสาร ตอนนั้นผมไม่ได้คิดสงสัยเลยว่าแกโผล่มาจากไหน ในขณะที่ผมกำลังลุกขึ้นเดินไปหาแกนั้น เสียงป้าผมก็ตะโกนมาจากด้านหลัง ผมหันไปตะโกนตอบรับป้าว่าครับ พอผมหันกลับมา ปรากฏว่าชายหลังค่อมคนนั้นก็หายไปแล้ว ผมก็ยืนงงอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เดินไปหาป้า ป้าผมยืนรออยู่ด้านล่าง รถของลุงก็จอดอยู่ใกล้กับที่ป้ายืน ป้ากวักมือเรียกพร้อมตะโกนบอกผมว่า เร็วๆเข้า ผมจึงรีบวิ่งไปหาป้า ป้าขึ้นรถและปิดประตูทันที พอผมเข้าไปนั่งในรถ ลุงก็เร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว ผมเห็นป้ายกมือไหว้เหนือหัวพร้อมทั้งกล่าวคำสวดมนต์ ผมก็งงว่าป้าทำอะไร แต่ก็ไม่ได้ถาม กระทั่งมาถึงบ้านป้าก็ดุผมว่า บอกให้มากลางวันทำไมมาดึกดื่นขนาดนี้ นี่ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่โดนผีหลอกวิ่งเตลิดไปถึงไหนต่อไหน ผมก็อมยิ้มขำคำพูดของป้า ผมเลยตอบกวนๆไปว่าถ้าผมเจอผีผมไม่วิ่งเตลิดหนีหรอก ผมจะขอเลขเด็ดมาให้ป้าเลย ป้ามองค้อนแล้วไล่ให้ผมไปนอนพัก พร้อมทั้งตะโกนไล่หลังมาว่า บุญแค่ไหนแล้วที่ไม่โดนผีค่อมหลอก ผมชะงักกับคำพูดที่ไล่หลังมา จึงเดินกลับไปถามป้าว่าป้าพูดว่าผีอะไรนะ ป้าตอบกลับมาว่า ก็ผีไอ้ค่อมนะสิ ตอนเป็นคนก็ติดเหล้าหนักเมาแล้วชอบอาละวาดคนแถวนั้น แล้ววันหนึ่งก็มีคนไปเจอว่าถูกฆ่าตายแถวรางรถไฟนั่นแหละ จนป่านนี้ก็ยังจับตัวคนฆ่าไม่ได้เลย คนแถวนั้นน่ะโดนผีไอ้ค่อมหลอกเป็นประจำ พอตะวันตกดินก็ไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านแล้ว นายสถานีคนเก่ายังโดนผีหลอกจนช็อกตายในสำนักงานเลย คราวนี้ล่ะไม่มีใครกล้าเดินเหยียบเข้าไปในสถานีรถไฟตอนตะวันตกดินหรอก นายสถานีคนใหม่ก็ไม่กล้าไปเข้าเวรเพราะเคยโดนผีนายสถานีคนเก่าหลอกเอา พอป้าพูดจบ ผมรู้สึกใจหวิวเสียวสันหลังวาบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมอธิบายรูปร่างลักษณะของนายสถานีที่ผมเจอให้ป้าฟัง ป้าบอกว่า ผมโดนผีนายสถานีหลอกแล้วล่ะ ผมจึงเล่าต่อว่า ไม่ใช่แค่ผีนายสถานีหลอกที่หลอกผม ผีไอคอมผมก็เจอ ป้ายืนนิ่ง ลุงจึงตัดบทว่าพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมาตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงละกัน นั่นอาจเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้เจอผี แต่การเจอผีในครั้งนั้นสำหรับผมมันไม่ได้น่ากลัว เพราะผมไม่รู้ว่าเขาทั้งสองคนนั้นเป็นผี และเขาก็ไม่ได้มาแหกไส้แลบลิ้นปิ้นตาใส่ผม ผมจึงไม่แน่ใจว่าผมควรกลัวหรือไม่กลัวดี เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าจึงพาผมใส่บาตรที่หน้าบ้านก่อนไปที่โรงงาน ผลการสมัครงานในครั้งนั้น ผมได้ทำงานในโรงงานอย่างที่ตั้งใจ โดยผมจะต้องทดลองงานก่อนสามเดือน จึงจะได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานประจำ ผมอาศัยอยู่ที่บ้านของป้าและเดินทางไปกลับโรงงานพร้อมกับป้า ระยะทางจากหมู่บ้านที่เราอยู่ห่างจากโรงงานประมาณเจ็ดกิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาที ระยะเวลาสามเดือนผ่านไปไวมาก ผมได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานประจำ ผมจึงเริ่มมี โอ ที คือการทำงานล่วงเวลา ค่าตอบแทนในการทำ โอ ที ทำให้ยากที่จะปฏิเสธได้ ดังนั้นในบางวันผมจึงต้องกลับดึก จากที่เคยไปกลับที่ทำงานพร้อมกับป้าทุกวัน วันไหนที่ผมมี โอ ที ผมจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียว โดยที่ป้าจะกลับบ้านก่อนพร้อมกับคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับเรา อยู่มาวันหนึ่ง พนักงานในโรงงานก็คุยกันว่า เมื่อคืนนี้มีรถบิ๊กไบค์ขับชนท้ายรถขนผลผลิตทางการเกษตรทำให้คนขับบิ๊กไบค์เสียชีวิตคาที่ เห็นว่าคอหักหมุนได้รอบทิศเลย เหตุเกิดช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆพนักงานที่ออกงานในช่วงเวลานั้นหลายคนได้เห็นเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นรถ แต่เมื่อคืนผมไม่มีโอที ผมจึงกลับบ้านพร้อมกับป้าตั้งแต่เย็น เส้นทางที่เกิดเหตุนั้นเป็นถนนสายหลักที่ผมใช้สัญจรไปทำงานทุกวัน ผมเองก็เคยคิดว่าถนนเส้นนี้อันตราย เพราะเป็นถนนหลักแต่ไม่มีไฟส่องสว่างตามทางเลย จะมีไฟถนนก็เฉพาะช่วงทางเข้าหมู่บ้านต่างๆเท่านั้น ถ้าคนที่ไม่คุ้นชินเส้นทางขับรถผ่านมาอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ผมเองก็เคยเกือบขับรถชนท้ายรถขนผลผลิตทางการเกษตรเช่นกัน ผมจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี ผมขี่มอไซค์มาตามถนนเส้นนี้ โดยขับขี่ชิดขอบถนน ซึ่งเป็นเลนสำหรับมอไซค์ โชคดีที่ผมขับรถมาไม่เร็ว เพราะช่วงเวลากลางคืนผมมองไม่ค่อยเห็น ผมจึงใช้ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จู่ๆผมก็ต้องเบรกอย่างกระทันหัน เพราะมีรถขนผลผลิตทางการเกษตรขับนำหน้าผมอยู่ ที่สำคัญ รถไม่มีไฟท้าย มีเพียงแผ่นซีดีสองแผ่นแขวนอยู่ท้ายรถ ผมโมโหมากจึงบีบแตรใส่ แล้วผมก็ขับรถกลับบ้าน ผมคิดว่าคนขับรถบิ๊กไบค์ที่ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องเดียวกันกับผม ผมนึกขึ้นได้ก็โมโหแทนญาติพี่น้องผู้เสียชีวิต หลังมีข่าวอุบัติเหตุในครั้งนั้น ก็เริ่มมีเสียงเล่าลือกันว่า มีคนเห็นดวงวิญญาณของคนขับบิ๊กไบค์ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ บ้างก็เล่ากันว่า มีรถบิ๊กไบค์ขับคู่มา พอรถบิ๊กไบค์ขับนำไป จู่ๆคนขับรถบิ๊กไบค์ก็หมุนหัวมาด้านหลังและส่งยิ้มให้ บ้างก็เล่าว่ามีคนมาโบกรถกลางดึก บอกให้ช่วยไปส่ง แต่สถานที่ที่ให้ไปส่งนั้นเป็นป่าช้าของวัด บ้างก็เล่าว่า มีคนวิ่งตัดหน้ารถทำให้เกิดอุบัติเหตุรถล้ม หลายต่อหลายเรื่องราวที่คนงานเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน ตัวผมเองตั้งแต่มีเรื่องราวของอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น ผมยังไม่มีโอกาสได้กลับบ้านคนเดียวตอนค่ำมืดเลย เพราะที่แผนกของผมในช่วงนั้นไม่มีโอที เหตุการณ์อุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์ผ่านไปร่วมสองเดือน แต่ก็ยังมีคนเอาเรื่องราวความน่ากลัวและความสยองขวัญบนถนนเส้นนั้นมาเล่าอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนไม่กลัวผี บางครั้งผมก็พูดปลอบใจคนที่กลัวไปว่า เหตุการณ์ผ่านมานานขนาดนี้ ดวงวิญญาณของเขาคงไม่อยู่ตรงสถานที่เกิดเหตุแล้วล่ะ อีกทั้งญาติพี่น้องก็มาเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านไปแล้ว เขาคงไม่มาเดินเล่นอยู่ข้างถนนให้เมื่อยหรอก กระทั่งวันหนึ่งที่ผมต้องทำโอที และต้องขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกลางดึก ผมไม่ได้กลับบ้านเพียงคนเดียว เพราะพี่รุธคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับผมขอกลับด้วย เหตุผลที่พี่รุธขอกลับพร้อมกับผม เพราะว่าพี่รุธกลัวผี ผมต้องบอกก่อนว่าพี่รุธแกเป็นคนขวัญอ่อนและขี้กลัวมาก งั้นจะไม่ทำโอทีก็ไม่ได้ เดี๋ยวเมียด่า ดังนั้นแกมักจะขอกลับบ้านพร้อมคนอื่นเสมอ และถ้าวันไหนไม่ได้ทำโอที แกก็จะเอารถกลับเอง เมื่อผมขับรถพ้นจากอาณาเขตของโรงงาน สองข้างทางที่เคยสว่างไสวก็มืดมิดลงทันที ตัวผมเองซึ่งเป็นคนไม่กลัวผีก็เลยไม่รู้สึกอะไร ส่วนพี่รุธนั้นกอดเอวผมแน่น และเอาหน้าซุกที่หลังผม ผมจึงพูดแซวไปว่า นี่ถ้าเป็นสาวๆนะจะไม่รู้สึกขนลุกแบบนี้เลย และผมก็หัวเราะ ด้วยความที่พี่รุธมีกิริยาท่าทางที่กลัวอย่างหนัก ผมจึงนึกสนุกขึ้นมาว่า ผมจะแกล้งหลอกผีพี่รุธ พอขับรถผ่านศาลาพักผู้โดยสารข้างทางผมก็แกล้งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยพี่รุธดูสิใครมานั่งทำอะไรดึกๆเต็มศาลาไม่กลับบ้านกลับช่องกันหรือไง พี่รุธก็ยังคงซุกหน้าอยู่อย่างนั้น แต่มือของพี่รุธกำเสื้อผมแน่นขึ้น พร้อมกับตะโกนด่าผมว่า ไอ้อัน มึงเห็นอะไรมึงก็ไม่ต้องทัก คนเฒ่าคนแก่เขาบอกเอาไว้ว่าหากเห็นอะไรได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนก็อย่าไปทัก ผมก็นึกขำอยู่ในใจ ผมขับรถมาจนถึงจุดเกิดเหตุที่คนขับบิ๊กไบค์เสียชีวิตคาที่ อากาศที่ค่อนข้างร้อนกลายเป็นอากาศเย็นเยือกจนผมเองยังขนลุก ผมได้ยินเสียงรถมอไซค์ ซึ่งเป็นรถมอไซค์จำพวกบิ๊กไบค์ขับมาด้านหลังด้วยความเร็ว ในใจผมตอนนั้นไม่ได้นึกถึงเรื่องผีเลยจึงไม่ได้สนใจ แล้วรถบิ๊กไบค์คันนั้นก็ขับแซงผมไป ผมก็มองตามจนกระทั่งไฟท้ายรถลับตาไป ครู่หนึ่ง เสียงเดิมก็มาอีกครั้ง แล้วเหตุการณ์ก็เหมือนเดิม คือรถบิ๊กไบค์ขับแซงผมไป เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างนี้ สี่ห้า ครั้ง จนผมเริ่มเอะใจ แต่ปฏิกิริยาของพี่รุธนั้นเปลี่ยนไปตั้งแต่รถบิ๊กไบค์ขับแซงหน้าเราไปครั้งที่สอง พี่รุธให้ผมเร่งความเร็ว แต่อย่างที่ผมบอกว่า ตอนกลางคืนผมขับรถเร็วไม่ได้เพราะผมมองไม่ค่อยชัด ผมจึงใช้ความเร็วปกติ พักหนึ่งก็มีเสียงรถบิ๊กไบค์ขับตามหลังมาอีก แล้วรถคันนั้นก็ชะลอความเร็วลง มาขับเลียบเคียงรถของผม พี่รุธทั้งดึงแขนทั้งดึงเสื้อผม บอกให้ผมขับรถเร็วๆในตอนนั้นผมกลัวว่าคนขับรถบิ๊กไบค์จะเป็นคนร้ายมาดักปล้นจี้ชิงทรัพย์ ผมจึงพยายามบิดคันเร่ง แต่ดูเหมือนว่ารถของผมจะมีปัญหา บิดเร่งเครื่องไม่ขึ้น ผมจึงมองไปที่รถบิ๊กไบค์คันนั้น ปรากฏว่า คนขับบิ๊กไบค์หันมายิ้มให้ผม และหมุนคอแบบสามร้อยหกสิบองศา ผมตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ครู่หนึ่ง พี่รุธร้องตะโกนโวกเวกโวยวายเสียงหลง ด้วยสัญชาตญาณของผม เมื่อผมตั้งสติได้ ผมจึงยกขาข้างขวาถีบไปที่รถบิ๊กไบค์คันนั้น แต่ถีบยังไงก็ถีบไม่โดน เจ้าของรถบิ๊กไบค์คันนั้นหัวเราะลั่นด้วยความสะใจ ผมพยายามรวบรวมสติ บอกพี่รุธให้ตั้งสติ และทำเป็นไม่สนใจ จู่ๆรถของผมก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง ผมกลิ้งลงไปในนาข้าวข้างทาง ผมตะโกนเรียกพี่รุธ ก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาจากบนถนน ผมรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปหาพี่รุธทันที ผมเห็นพี่รุธนั่งอยู่ไม่ไกลนัก หลังถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว รู้แล้วว่าเราสองคนไม่ได้เจ็บมาก เราสองคนจึงมองหารถมอไซค์ ด้วยเพราะบริเวณนั้นมืดมาก โทรศัพท์มือถือผมเองก็หล่นหาย จึงต้องใช้แสงสว่างจากโทรศัพท์มือถือของพี่รุธส่องหารถมอไซค์ ปรากฏว่า รถมอไซค์ตกลงไปในทุ่งนา ผมสองคนไม่รู้ว่ารถของเราชนเข้ากับอะไร เพราะเบื้องหน้านั้นไม่มีอะไรเลย แล้วจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะจากชายปริศนาดังขึ้น พี่รุธกระโดดมาเกาะผม ด้วยความโมโหผมจึงตะโกนขึ้นว่า แน่จริงก็มาให้เห็นเลยสิ พี่รุธรีบเอามือปิดปากผม แล้วพี่รุธก็พร่ำพูดแต่ว่าผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลย ครู่หนึ่ง เสียงรถบิ๊กไบค์ก็ดังมาจากไกลๆอีกเหมือนเดิม ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าโผล่มาให้เห็น ผมจะชกให้ ผีก็ผีเถอะ แต่เมื่อรถบิ๊กไบค์คันนั้นขับเข้ามาใกล้ๆผมกับพี่รุธต่างก็เห็นเหมือนกันว่ารถไม่มีคนขับ แล้วรถก็ขับไปเอง แต่มีร่างร่างหนึ่งกำลังเดินเข้ามา ร่างนั้นเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ผมเห็นหน้าตาของผู้ที่เดินมาในความมืดนั้นอย่างชัดเจน ใบหน้าขาวซีด ดวงตาสีขาวขุ่นไม่มีตาดำ พี่รุธร้องไห้นั่งลงกอดเข่า หน้าซุกลงกับขาของตนเอง ราวกับว่าไม่อยากรับรู้ถึงสิ่งที่พบเจอตรงหน้า ผมเองณเวลานั้นก็ทำอะไรไม่ถูก จากที่รู้สึกโกรธไม่กลัวกลายเป็นความรู้สึกหวิว ร่างนั้นยืนเผชิญหน้ากับผมในระยะประชิด ผมสังเกตว่าใบหน้าของชายคนนั้นเริ่มมีเลือดไหลออกทางจมูกทางตาและทางปาก ผมยืนนิ่งราวกับถูกมนต์สะกด แล้วชายคนนั้นก็อ้าปากตะโกนพูดใส่ผมว่า มึงเก่งนักใช่ไหม แล้วผมก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมได้รับฟังมาจากคนรอบข้าง พี่รุธโทรแจ้งที่บ้านว่าเราสองคนเกิดอุบัติเหตุ ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีก็มีคนที่บ้านของเรามา และรถกู้ภัยก็ตามมา เราสองคนถูกส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ตอนนั้นผมนอนหมดสติอยู่ริมถนน พอผมฟื้นขึ้นมา ผมก็มีท่าทางแปลกไป คือมองคนรอบข้างตาขวาง ไม่กินน้ำไม่กินข้าว ไม่พูดจาสนทนากับใคร ตกเย็นมาจะร้องโหวกเวกโวยวายเสียงดัง ขว้างปาข้าวของ จนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต้องมาจับผมมัดไว้ และฉีดยาระงับประสาทเป็นระยะระยะ ผมถูกย้ายไปรักษาตัวที่แผนกผู้ป่วยจิตเวช ผลการตรวจร่างกายไม่พบอะไรที่ผิดปกติ มีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น คนที่บ้านเริ่มเล่าลือกันว่า ผมต้องโดนผีเข้าแน่ๆ เพราะบริเวณที่เราเกิดอุบัติเหตุนั้นขึ้นชื่อผีดุ อีกทั้งพี่รุธเองก็เล่าว่าผมไปพูดจาท้าทาย ทางบ้านของผมจึงทำเรื่องพาผมออกจากโรงพยาบาล และพาผมมารักษาตามความเชื่อ ตัวผมขัดขืนและจะรู้ทันทุกครั้งที่ทางบ้านจะพาไปหาพระอาจารย์ที่วัด ผมจะแสดงกริยาก้าวร้าวและด่าทุกคนด้วยถ้อยคำหยาบคาย นั่นยิ่งทำให้ทุกคนมั่นใจว่าผมถูกวิญญาณของผีตายโหงที่อยู่บริเวณนั้นเข้าสิง ผมมีอาการประหลาดอยู่เกือบครึ่งเดือน ร่างกายเริ่มซูบผอม พ่อกับแม่เองก็ต้องทิ้งบ้านมาดูแลผม เพราะไม่มีใครพาผมออกไปไหนได้ ผมจะรู้ทันและขัดขืน คนไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแต่มีเรี่ยวแรงมากกว่าชายฉกรรจ์ห้าหกคน ไม่มีใครสามารถจับตัวผมได้เลย แม้แต่การนิมนต์พระมาที่บ้านก็ไม่เป็นผล เพราะผมจะรู้ทันขว้างปาข้าวของใส่ พ่อกับแม่ผมไปขอขมาแทนในจุดที่ผมเกิดเหตุก็ไม่หาย ร่างกายผมแย่ลงมาก ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เหมือนว่าดวงชะตาผมจะยังไม่ถึงคาด จู่ๆก็มีพระธุดงค์เดินผ่านมาขอบิณฑบาตน้ำในบ้านป้า พ่อกับแม่ผมจึงมีโอกาสได้สนทนากับท่าน ท่านเดินเข้ามาหาผมแล้วจับที่ตัวผม ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ผมสะดุ้งตื่นตาเบิกโพลง ร้องโหยหวนไม่ใช่ร้องโวยวายเหมือนเดิม ท่านกำแขนของผมแน่นแล้วทำปากขมุบขมิบเหมือนสวดคาถาอะไรบางอย่าง และก็มีลมแรงพัดผ่านหน้าต่างไปด้านนอก คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างถึงกับเซล้มลง แล้วผมก็นอนแน่นิ่ง ท่านผูกสายสิญจน์ที่คอผม และบอกให้รีบพาผมไปโรงพยาบาล ผมนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเกือบหนึ่งเดือน เพราะต้องฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกาย จนกระทั่งผมหายเป็นปกติ หลายคนถามว่า ตอนที่ผมถูกผีเข้าผมรู้สึกยังไง ผมจำได้ว่าผมหลับไป แล้วฝันว่ามีคนมาเหยียบที่หน้าอกของผม จนผมหายใจแทบไม่ออก ผมพยายามที่จะปลุกตัวเองให้ตื่น แต่ก็ทำไม่ได้ สำหรับพระธุดงค์รูปนั้น ท่านผ่านมาที่หมู่บ้านของเราแค่วันเดียวเท่านั้น แล้วท่านก็ออกธุดงค์ต่อไป ผมอยากถ่ายทอดเรื่องผีในมุมคนไม่กลัวผีของผม ผมเชื่ออย่างถึงที่สุดว่า ผีหรือวิญญาณนั้นมีอยู่จริง เพราะผมได้เจอมันกับตัวเองแล้ว แต่ถ้าถามว่าในวันนี้ผมกลัวผีหรือเปล่า ผมก็ยังคงจะใช้คำตอบเดิมว่าผมไม่กลัวผี แต่ผมก็จะไม่คิดลบหลู่เหมือนที่ผ่านมา ผมคิดว่าแม้แต่ตัวของผมเองก็คงจะไม่พอใจ ถ้าเกิดว่ามีใครมาพูดจาหรือแสดงกิริยาท้าทาย ผมจึงถือคติว่าเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ